สวัสดีวัยรุ่น Space Boundary Enclosure เริ่มต้นเลยเนาะด้วยคำว่า space นะครับ เรารู้จัก space ในความหมายที่แปลว่าอวกาศหรือว่าที่ว่าง แต่มันว่างไง มันคือที่ว่างมันว่างไง มันไม่มีอะไรอยู่เลยไง แล้วเราจะอธิบายความแตกต่างมันได้ยังไงใช่ไหม เราจะอธิบายคุณภาพของที่ว่างนี้ได้ไงในเมื่อมันไม่มีอะไรอยู่เลยอะเราเริ่มต้นจากคนเนาะ พอมีคนปั๊บเราจะเห็นว่าคนเนี่ยมันต้องการพื้นที่เนาะเพื่อดำรงคงอยู่นะครับ แล้วมันก็ต้องการพื้นด้วยเนาะ คนจะได้ไม่ลอยเทงเต้งไปไหนไม่ตอนไหนนะครับ มันต้องการพื้นที่นะครับ และที่สำคัญคือมันต้องการพื้นที่รอบๆตัวเราด้วย เราต้องการขอบเขตอะไรบางอย่างรอบๆตัวเราเนาะ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า boundary นะครับ boundary แปลว่าขอบเขตเนาะ เป็นขอบเขตที่เรามองไม่เห็นนะครับ คือในสถานการณ์ปกติเนี่ย เราจะมีระยะรอบๆตัวของเราอยู่ที่เราต้องการเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ๆเราโดยที่เราแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ปกติอย่างเงี้ย มันก็แปลกๆป่ะ ไอคนนี้มันจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เราไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาใกล้ๆเรามากเกินไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนสนิทอะไรแบบนี้เนาะ เว้นแต่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์พิเศษนะครับ หรือในสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย เราถึงจะยินยอมให้คนอื่นเข้ามาใกล้เราได้นะครับ ขอบเขตรอบๆตัวเราเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนใช่ไหมล่ะ มันเบลอๆอยู่เนาะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไปในตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ แต่เมื่อเมื่อเราเริ่มเอาสีเนี่ยมาแต้มลงที่พื้นเป็นจุดๆรอบตัวเรา หรือเรานั่งอยู่บนผืนทรายเนี่ยเราเอานิ้วจิ้ม นิ้วจิ้ว เอานิ้วจิ้มเป็นจุดรอบๆตัวเราบนพื้นทรายเงี้ย เราจะเริ่มเห็นขอบเขตอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราลากเส้นรอบตัวเราเนี่ยขอบเขตเหล่านี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับ พื้นที่เหล่านี้เริ่มมีความหมายแล้วเนาะ เราเริ่มเห็นการแบ่งแล้วนะครับ การแบ่งระหว่างพื้นที่ด้านในพื้นที่ด้านนอกในวงกลมนอกวงกลม ถึงแม้ว่ามวลรวมของ Space นะ มันยังต่อเนื่องกันอยู่เนาะ มันยังไม่มีอะไรมากั้นเนาะ มันยังไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันก็ถูกแบ่งด้วยขอบเขตเหล่านี้ใช่ไหม เราใช้การแบ่งขอบเขตเนี่ยนะครับ เพื่อให้ความหมายของพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เราจะเห็นว่าการแบ่งนะครับ มันทำให้พื้นที่มีความหมายแตกต่างกัน เราเห็นในงานสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ย การแบ่งขอบเขตพื้นที่อย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าเรายกระดับพื้น เปลี่ยน material พื้นหรือว่าการสร้าง element ทางด้านบนมากำหนดขอบเขตพื้นที่ หรือในธรรมชาตินะครับ มันก็มีขอบเขตที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเหมือนกัน แล้วเราเอาตัวเราเข้าไปใช้งานในขอบเขตพื้นที่นั้น อย่างเช่นว่าใต้ร่มไม้ ร่มเงาไม้อะไรแบบนี้เนาะ เราก็อยากอยู่ในขอบเขตของร่มเงาไม้ใช่ไหมล่ะ เพราะเรารู้ว่ามันไม่ร้อนเนาะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราเริ่มออกแบบให้ขอบเขตเหล่านี้มีความชัดเจนมากขึ้น มีตัวตนมากขึ้น เราเริ่มกั้นมันเราเริ่มล้อมมันนะครับ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า enclosure เนาะ ในการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็น enclosure มันคือผนัง ผนังทึบ ผนังก่ออิฐฉาบปูนอะไรพวกนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วในการออกแบบ space หรือว่าออกแบบพื้นที่เนี่ย element ในการออกแบบ enclosure เนี่ยมันเป็นไปได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ enclosure เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการแค่มีเส้นบางๆ มากั้นพื้นที่ออกจากกัน มาแบ่งแยกพื้นที่ออกจากกัน จะเป็นระแนงไม้ เป็นเส้นด้าย เป็นกระจก เป็นผ้าบางๆ ล้วนแต่เป็น enclosure ทั้งนั้นเนาะ แต่แค่ว่าความเข้มข้นของการปิดกั้นปิดล้อมมันแตกต่างกันเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกั้นพื้นที่เหล่านั้นอย่างไร หรือว่าเราจะกั้นไปเพื่ออะไร ทำให้ลักษณะการกั้นการล้อมเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปเนาะ ดีกรีของการกั้นการล้อมมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าเราจะกั้นเป็นเพื่อการละเล่นเฉยๆ หรือกั้นเพื่อทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง หรือกั้นเพื่อบอกความหมายของพื้นที่ การกั้นเพื่อสร้างอารมณ์ของพื้นที่ สร้างคุณสมบัติพิเศษของพื้นที่ สร้างความรู้สึกของพื้นที่ หรือการกั้นเพื่อความต้องการการเป็นส่วนตัว และมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เรียกว่า void void หรือการเจาะช่องเปิดเนาะ การเจาะช่องเปิดเนี่ยทำให้การกั้นอะไรบางอย่างนั้นนะมันทะลุไปหาพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งใช่ไหม มันเกิดการไหลของ space มันเกิดการเชื่อมต่อของพื้นที่ แต่ก็นั่นแหละครับ มันอยู่ที่ว่าเราเจาะ มันไปทำไม การออกแบบมันไม่ได้มีขีดจำกัดเนาะ มันเป็นอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร สิ่งที่เราออกแบบคืออะไร มันตอบสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ <laughs> ขอบเขตและการปิดกั้นปิดล้อม หรือสิ่งที่เราเรียกว่า Boundary และ enclosure เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวกำหนด space อีกทีหนึ่งเนาะ จากที่ว่างที่เราไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเนี่ย มันเริ่มไม่ว่างแล้วเนาะ มันเริ่มมีอะไรบางอย่างแล้วเนาะ มันมีขอบเขตแล้ว มันมีการปิดกั้นปิดล้อมแล้ว มันมีพื้นที่ด้านใน มันมีพื้นที่ด้านนอก มันมีพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันแล้ว มันเริ่มมีตัวตนขึ้นมา มันเริ่มมีความหมายอะไรบางอย่างที่ไม่เท่ากันแล้วนะครับ ในการออกแบบที่ว่างหรือ space เนี่ย ยังมีประเด็นอื่นๆอีกเนาะที่มันสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าเรื่องวัสดุ เรื่องแสง เรื่อง sequence เรื่องการใช้งาน แต่ว่า Boundary และ enclosure นะครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องหลัก และเป็นเรื่องใหญ่ และส่งผลกระทบต่อ space อย่างมากเนาะ ถ้าเราเข้าใจคำว่า Boundary และ enclosure เนี่ย เราจะสามารถจัดการกับพื้นที่ได้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ เราอาจจะไม่ใช้ผนังทึบกั้นพื้นที่ระหว่างพื้นที่ที่หนึ่งกับพื้นที่ที่สองเหมือนสิ่งที่เราเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ มันจะขยายขอบเขตการออกแบบของเรามากขึ้นเนาะ อยู่ที่ว่าเราต้องการให้พื้นที่ที่หนึ่งกับพื้นที่ที่สองเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร มีการเชื่อมต่อกันอย่างไร มีโฟลว์หากันอย่างไร ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือว่าความเป็นสาธารณะมากน้อยแค่ไหน การปิดกั้นปิดล้อม การแบ่งขอบเขตเนี่ย มันช่วยให้เรามีความละเอียดอ่อนในการออกแบบ Space ได้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะช่วยให้สถาปนิกวัยรุ่นอย่างพวกเรานะครับ มีความเข้าใจเรื่อง Boundary Enclosure แล้วก็ Space มากขึ้นเนาะ ผมก็หวังว่าจะช่วยให้เราออกแบบได้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ